ดราม่าเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวด ปี สองพันห้าร้อยแปด หรือเรียกสั้นๆว่า เหรียญเลื่อน ศูนย์แปด เป็นหนึ่งในประเด็นร้อนของวงการพระเครื่องที่พูดถึงกันมาก เพราะเป็นเหรียญดัง ราคาสูง และมีของปลอมระบาดมากที่สุดรุ่นหนึ่งในประเทศไทย ต่อไปนี้คือ สรุปแบบเข้าใจง่ายและครบประเด็น หนึ่ง เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์คืออะไร เหรียญนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ของพระครูวิสัยโสภณ หรือหลวงพ่อทิม วัดช้างให้ ซึ่งเป็นพระเกจิผู้สร้างพระหลวงปู่ทวดชื่อดัง ปีพศ สองพันห้าร้อยแปด ถือเป็นครั้งแรกที่สร้างเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ โดยมีรูปหลวงปู่ทวดด้านหน้า และหลวงพ่อทิม ด้านหลัง สอง จุดเด่นของเหรียญแท้ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดนั่งเต็มองค์ ด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อทิมครองจีวรเต็มยศ มีตัวหนังสือว่าที่ระลึกในงานเลื่อนสมณศักดิ์ พศ สองพันห้าร้อยแปด เหรียญแท้จะมีพิมพ์หลักๆ เช่น พิมพ์นิยม พิมพ์ธรรมดา พิมพ์หน้าผากสามเส้น เป็นต้น เนื้อโลหะมีทั้งทองแดงรมดำ เงิน และทองคำ สาม จุดเริ่มต้นของดราม่า ดราม่าเริ่มจาก สอง ประเด็นหลักคือ หนึ่ง ของปลอมระบาดหนัก เนื่องจากเหรียญแท้ราคาสูงมาก หลักแสนถึงหลายล้านบาท ทำให้มีการปั๊มเลียนแบบด้วยเทคโนโลยีใหม่ จนแทบแยกไม่ออก มีเซียนบางกลุ่มฟันธงผิด หรือล็อบบี้เกณฑ์แท้เพื่อปั่นราคา สอง ข้อถกเถียงเรื่องเหรียญเลื่อน ศูนย์แปด แท้ ไม่แท้ มีคนตั้งข้อสงสัยว่า เหรียญที่ออกในปี สองพันห้าร้อยแปด จริง ๆ มีจำนวนเท่าไหร่ บางเหรียญอาจเป็นของสร้างภายหลัง หรือย้อนยุค บางสายเชื่อว่าเหรียญบางชุดที่ออกมาในภายหลัง เช่น ปี ศูนย์เก้า ถึง สิบเอ็ด ถูกนำมาปั๊มใหม่ แล้วอ้างว่าเป็นปี ศูนย์แปด เพื่อขายราคาแพง ทำให้เกิดการโต้เถียงในวงการพระเครื่องระหว่างเซียนเก่ากับเซียนใหม่ สี่ ผลกระทบในวงการ ตลาดเหรียญเลื่อน ศูนย์แปด มีการตรวจสอบด้วยกล้องจุลทรรศน์ วิเคราะห์เนื้อโลหะ และออกใบเซอร์จากหลายสำนัก บางเวทีประกวดไม่รับเหรียญบางพิมพ์ เพราะกังวลเรื่องของทำใหม่ มีหลายกรณีที่เกิดการฟ้องร้องกันจริงจัง เรื่องขายพระปลอม ห้า ราคาปัจจุบันโดยประมาณ พิมพ์นิยมสวยสมบูรณ์ สองถึงสี่ ล้านบาท พิมพ์ธรรมดาสภาพดี ห้าถึงเก้า แสนบาท พิมพ์รองหรือมีตำหนิ หลักแสนต้นๆ ขึ้นอยู่กับสภาพ ความเชื่อถือและใบเซอร์ หก มุมมองของผู้ศรัทธา แม้จะมีดราม่าเรื่องแท้หรือปลอม แต่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี ศูนย์แปด ยังคงถือเป็นหนึ่งในสุดยอดเหรียญหลวงปู่ทวดที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุด ผู้บูชาเชื่อว่าช่วยในเรื่องเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน คุ้มครองป้องกันภัย เดินทางปลอดภัย